ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับเป็นประธานลงนามในสัญญาเพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรสำหรับยกขนตู้สินค้าในท่าเรือจากพลังงานดีเซลนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ครับ นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องจักรสำหรับยกขนตู้สินค้าไปท่าเรือจากเดิมเนี่ยเป็นพลังงานดีเซลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ระหว่างบริษัท LCMT จำกัดและบริษัท ZPMC Korea จำกัด พร้อมกับติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของท่าเรือแหลมฉบัง คุณมนพรเองเนี่ยบอกว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ยืนยันถึงความตั้งใจของประเทศไทยในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนปี 2573 ของสหประชาชาติในการประชุมระดับผู้นำที่สำนักงานใหญ่ UN เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 โดยประเทศไทยครับได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะผลักดันความร่วมมือกับหุ้นส่วนความร่วมมือทุกระดับในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงการส่งเสริมการเข้าถึงบริการพลังงานสมัยใหม่และใช้นวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรหลักในการบริหาร ท่าเทียบเรือระหว่างประเทศในท่าเทียบเรือ โอท่าเรือแหลมฉบังโดยบริษัท LCMY ร่วมกับบริษัท ZPMC Korea มีมูลค่าการลงทุนกว่า 145 ล้านบาท เมื่อการปรับปรุงแล้วเสร็จก็สามารถที่จะลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง กว่าล้านกิโลกรัมคาร์บอนต่อปีครับแล้วก็จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ประกอบการรายอื่นได้ตระหนักถึงความสำคัญในการที่จะต่อสู้กับภาวะโลกร้อนและการดำเนินธุรกิจขนส่งทางน้ำอย่างยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลไทยและตามเป้าหมายของ UN
ก็ต้องขอชื่นชมบริษัทนะคะที่เขาได้มีความคิดแล้วก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของการใช้พลังงานที่ลดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ ยังจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้บริษัทอื่นๆนะคะได้เอาเป็นตัวอย่างแล้วก็จะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะสามารถลด ค่าใช้จ่ายนะคะลด ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและการประกอบธุรกิจของภาคเอกชนนอกจากนั้นค่ะ ในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลเรื่องของเครดิตคาร์บอนก็สามารถที่จะ วนลูปกลับมาเป็นต้นทุนในการ ประกอบธุรกิจได้อีกแล้วก็สร้างผลกำไรให้กับในรูปแบบของบริษัทนะคะ
คุณผู้